พิกัดของร้านนะครับ ก็จะอยู่เยื้องๆกับเซเว่นหน้าสภ.อุทัยนะครับนะครับยำตาหวาน ดูน้ำยำสีสัน เข้มข้นมาก วันนี้อาจจะคนไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าฝนมันเพิ่งหยุดไป ปกติเนี่ยทางร้านเนี่ยยอดขายถือว่าใช้ได้เลย วัตถุดิบที่นี่ก็ใช้เกรดใช้ได้เลยนะครับเนี่ย อย่างนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบบาท ขายวันไหนบ้างครับ
ขายทุกวันนะครับ
ขายทุกวันเลยเนาะ
ขายทุกวันแต่ขายช่วงเย็นเนี่ยแหละครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอ่าตลาดหน้าโรงพักครับ
ตลาดหน้าโรงพัก
ใช่
อันนี้เป็นเมนูยำอะไรครับ
ยำข้าวโพดครับ
ยำข้าวโพด
ใช่ข้าวโพดอ่าลูกค้าเอาแต่หมูยอกับ เห็ด ไอ้ฮอทดอก
อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
หกสิบบาท
หกสิบบาท คลิปนี้แอดก็จะเก็บไปฝาก เอฟ ซี ก่อนแล้วเดี๋ยวเจ้าของร้านตัวจริงเสียงจริงมาจะมาเก็บให้ชมอีกคลิปนะครับ เพราะว่า น้ำยำร้านนี้บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา น้ำยำดีกินกับอะไรก็อร่อยนะครับ มีออนไลน์ด้วยไหมครับเนี่ย
มีครับมี ไลน์ แมนกับ Grab ครับ
ไลน์แมนกับ Grab นะครับ
ใช่ สั่งได้ทางช่องทางออนไลน์
ดูสีสันนะครับ เป็นอีกหนึ่งร้านที่ คนแถวนี้รู้กันดีนะครับ
น้องเขาขอใส่เส้นแก้วด้วย
ครับ ลีลาก็ถือว่าใช้ได้เลย อย่างนี้ก็เป็นมือสองได้แทนได้เลยเนาะ
อ่าก็แทนได้ตอนของไปธุระอะไรเงี้ยครับ
ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะครับ สามารถ พูดคุยกับเจ้าของร้านได้มาสอบถามได้นะว่าการจะลงทุนทำธุรกิจ ต้องเริ่มต้นที่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยว แอดจะ บอกกับทางร้านไว้ โอเคนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ แอดอยากจะนำเสนอนะครับ แต่พอดีติดที่เจ้าของร้านตัวจริงไม่อยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ก็เก็บคลิปไปฝาก เอฟ ซี ให้ได้ชมกันว่า เราสามารถที่จะ ทำมาหากินได้เลย โดยที่ เราไม่จำเป็นต้องใช้ร้านขนาดใหญ่โตนะครับ คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ